เมื่อคุณเข้าร่วมโครงการ AIA Vitality เท่ากับคุณได้เริ่มก้าวแรกสู่การมีสุขภาพที่ดีขึ้น ก้าวแรกของคุณเริ่มที่สถานะบรอนซ์ โดยคุณสามารถสะสมคะแนนเพื่อก้าวสู่สถานะ Silver Gold และ Platinum เพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้น เริ่มสะสมคะแนนเพียงดาวน์โหลดแอป AIA Plus ล็อกอินด้วยบัญชี AIA ID ของคุณ ทำแบบประเมินออนไลน์ที่เมนู AIA Vitality เลือกหัวข้อประเมินสุขภาพ เพื่อประเมินการออกกำลังกาย การทานอาหาร สุขภาพ ความเครียด การสูบบุหรี่ และการนอนของคุณ รับสูงสุด 2,750 คะแนน ในการทำแบบประเมินทั้ง 6 แบบครั้งที่ 1 เชื่อมต่อนาฬิกาหรือแอปสุขภาพที่เมนูติดตามการออกกำลังกาย และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อรับสูงสุด 15,000 คะแนนต่อปีสมาชิก รับคะแนนจากกิจกรรมประเมินสุขภาพต่างๆ เช่น ตรวจสุขภาพเบื้องต้น ตรวจสุขภาพฟัน ตรวจวัดสายตา ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ฉีดวัคซีนโควิด-19 แล้วขอรับคะแนนผ่านแอป AIA Plus ที่เมนู AIA Vitality เลือกหัวข้อประเมินสุขภาพ สร้างวินัยในการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และรับคะแนน Vitality อย่างต่อเนื่อง และอย่าลืมทำแบบประเมินออนไลน์ครั้งที่ 2 เมื่อครบ 6 เดือน หลังจากทำแบบประเมินครั้งแรก เพื่อรับสูงสุด 5,500 คะแนนต่อปีสมาชิก ซื้ออาหารสุขภาพที่ร่วมรายการ รับคะแนน Vitality สูงสุด 400 คะแนนต่อเดือน และสูงสุด 4,800 คะแนนต่อปีสมาชิก นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าร่วมภารกิจต่างๆ ที่เมนูภารกิจเพื่อรับคะแนนเพิ่มได้อีกด้วย เพียงเท่านี้คุณก็พิชิตสถานะแพลทินัมได้ สมาชิกที่มีสถานะ Gold และ Platinum จะได้รับส่วนลดเบี้ยประกัน AIA Vitality เพิ่มขึ้นทุกปี สูงสุดเท่ากับ 25% และได้รับสิทธิประโยชน์อื่น ๆ อีกมากมาย เช่น ส่วนลด 15%สำหรับอาหารเพื่อสุขภาพที่ร่วมรายการ ส่วนลดสูงสุด 30%เมื่อซื้อนาฬิกาสุขภาพที่ร่วมรายการ เริ่มดูแลสุขภาพของคุณตั้งแต่วันนี้ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ AIA Vitality ประกันสำหรับคนรักสุขภาพ